มีอยู่
พร้อม สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ใหญ่ยนต์จูนนิ่งได้ต้อนรับ Isuzu All New นะครับ รถยนต์คันนี้เพิ่งวิ่งได้ แปดหมื่นกว่าโลนะครับ การรักรถของเจ้าของรถนั้นท่านได้บอกว่า รถคันหนึ่งกว่าจะไปเป็นของเรานั้น คันหนึ่งครึ่งล้านกว่า <laughs> นี่เป็นเรื่องจริงนะครับ เราจะให้เจ้าของรถแนะนำตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำด้วยครับตัวเอง
หนุ่ยหนุ่ยลพบุรีครับ
ครับผม
จากการ ทำ เข้าโครงการรักษาสิ่งแวดล้อมไปแล้ว จากการขับขี่แล้ว
อ่า
การไหลตัวดีกว่าขึ้นกว่าเดิมเพียงแต่คันเร่งแค่นิดหน่อยก็ไปเป็นร้อยแล้ว
ครับ ครับ <laughs> การเข้าเกียร์ความมีความแตกต่างจากเดิมไหมฮะ การเข้าเกียร์
แตกต่างกว่าเดิมจะไหลจะไหลเกียร์จะเขี่ยไปหน่อยจะไหลไปตาม
อืม
ที่เราใช้ใช้มือเขี่ยไป
ครับผม นั่นก็คือสารเคลือบเกียร์
ครับ
จะเข้าไปทำให้เกียร์ น้ำมันเกียร์เป็นฟองอากาศน้อยลง
ครับผม
จะวิ่งเกาะตามเฟือง
ครับผม
ก็จะทำให้เข้าเกียร์ง่ายขึ้น
ครับ
นะครับ เพราะจริงๆรถคันนี้ได้เป็นไรบอกอ่ะ
ไม่เป็นครับ
ไม่ได้เป็นไรเลย เพราะรถยังใหม่อยู่
ครับ
แต่ต้องการบำรุงรักษา
ครับผม
ให้อยู่กับเรานานๆเนาะ
เพื่อประสิทธิภาพเครื่องนี้ได้ใช้ได้นาน
ครับผม ที่เมื่อกี้ได้ได้พูดได้ฟังว่ารถคันหนึ่งกว่าจะเป็นของเราเนี่ยเราเราต้อง ใช้เงินเยอะไหม
ๆใช้ อด <laughs> เจ็ดปีกว่าจะเป็นเรา
เจ็ดเลยกว่าจะเป็นของเรา เพราะฉะนั้นเราต้อง
พบ
บำรุงรักษาให้อยู่กับเรานานที่สุด
อ่า ครับผม
ครับ เพื่อ หนึ่งลดการสึกหรอสองประหยัดน้ำมัน
ครับผม
นะครับ สามการขับขี่มั่นใจ
ครับ
ไม่ต้องไปเสียจุกจิก
ครับ
ครับ อ้าวอยากฝากอะไรถึงสมาชิกที่ใช้รถยนต์รุ่นเดียวกับเราครับ
ครับคนที่ใช้รถถ้าอยากจะให้อายุการใช้งานของเครื่องยนต์ ดีแล้วอายุนานก็ ต้องบำรุงรักษาตามรอบตามระบบของเขาเอาอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
เพื่อเพื่อจะได้มีอายุการใช้งานที่นาน
ที่ยาวนานขึ้นครับ
นะ ครับผม
ครับผม อ้าว การคุ้มค่าในการเดินทางเป็นไงฮะ ที่มาถึงใหญ่ยนต์
ก็ คุ้มครับ
ผมนะฮะก็ติดตามมานาน
ครับ
<laughs> ครับผม ขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ขอให้เดินทางปลอดภัยครับ